ดีจ้า เอ่อ เราสาวกทุกท่าน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของท่านผีกะจูวทำไมต้องเสียงแรงโอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม EnmorpH นะครับ เกมเอ่อฝีมือคนไทย ซึ่งตอนนี้ในเกมก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นอยู่สองตัวนะฮะ อ่าฮะ ตัวแรกชื่อเอลนา นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อคล้ายๆกับโปเกมอนนะครับ อ่ะ ผมก็เล่นตัวผู้ชายแล้วกัน ชื่อท่านผีกะจูว เท่าที่ดูระบบแล้วก็น่าจะประมาณโปเกมอนนั่นแหละนะ ก็คือเลี้ยง เลี้ยง monster ของเราแล้วเอาเราก็เอาไปสู้กับ monster ตัวอื่นอ่ะ ท่านผู้ผู้บ้าอะไร จู อ่าใส่วงแหวนได้ด้วย อ่าแล้วก็เลือกทรงผม อืม เดี๋ยวนะแยกแยะไม่ค่อยออกเว้ย หมุนได้ป่ะเนี่ย อ่าคลิกขวาหมุนได้ โอเคอ่ะทรงนี้แล้วกัน สีเหลือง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 เหลืองเหลือง ไม่มีด้วย โถชีวิต บังคับสีน้ำเงินด้วยนะ อ่าส่วนบนอ่ามีสีขาว เอาโอเคชุดนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับผม create ไปเลย yes อืมมี cutscene ด้วย ตาเดินหรือคานวะครับน่ะ <laughs> อะไร Grand Tournament ตบกูว่าเขาไงอ๋อ มึงมึงไม่มีปัญญาหรอกลานเอ้ย โอ้ เอ ทำไมมันสิ้นหวังกันจังวะเนี่ย อ้าวเศร้าโศกเสียใจกันหมด มีโบด้วยอ้าวใครตาย มีใครตายหรือเปล่าเนี่ย เอ่อ อ่ะกูสิ้นหวังด้วยคน เฮ้ยไม่ได้เราต้องมีความหวัง หนึ่งล้านกิวเอามาดึงมาเลย เออไม่ไหวไม่ไหวเด็กคนนี้ เสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย เสียงอะไรวะ เอ้าแมว เอ่อเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นใบโฆษณาทัวร์นาเมนต์นะฮะ อะไรสักอย่าง ตื่นขึ้นมาในความฝัน แล้วก็มีแมว ส่วนถุงเท้าดำ เดี๋ยวเรากูด้วย แล้วก็ อ้าวยังยัง เอา เฮ้ย เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ทีมงานมาง่ายหรือเปล่า หืม ไอ้ยะ กลายเป็น กลายเป็นอะไรสักอย่าง อันน่ากลายเป็นพี่สาวคนสวย บะหูแมวซะด้วย อ้าวตื่น นั่นไง โอ้โห เดาถูกด้วยไหม เออจะเออกี้เราฝันถึงอะไร ต้องตามหาแมวตัวนั้นให้ได้ แล้วก็ลุกนะฮะ ไม่คิดจะมีตัวหนังสืออะไรอธิบายบ้างหรือครับเนี่ย อ้าวงงเลยฮะ วิ่งตามแมวแมวกลายร่างเป็นพี่สาว จะเข้าไปติ จะเข้าไปจีบ เอาตื่นซะงั้น อ่ะ นี่ นี่ใครวะ เจนนิเฟอร์ อย่าลืมนะว่าอาหารสัตว์ อย่าลืมนะว่าอาหาร อย่าลืมนะว่านี่มันอาหารของสัตว์เลี้ยง ถึงมันจะนี่จะน่ากินมากก็เหอะ โอ้โห อ๋อ เป็น เอ็น พี ซี ทำอาหารนั่นเองนะครับผม ทำอาหารให้ เอ่อ สัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ จะ <coughs> อ่า สวัสดีครับพี่สาวคนสวย สวัสดีครับต้องการทำอะไร สอบถามได้นะคะ Quest Tutorial โอเค สอนเดิน ดับเบิลยู เอส เอ ดี คุยกับ เอ็น พี ซี คลิกขวา ลาลาลา เฮ้ย แล้วให้ทำอะไรต่อเนี่ย เริ่มจากกดใช้งานประตูหน้าฟาร์มไป นี่แหละ นี่ใช่ไหม อ่าฮะ แล้ว create ชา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  นี่ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงของเรามานะฮะ อืม สัตว์ปีก แมลง โอเค <laughs> ให้ดึงๆด้วย อันนี้ก็ปลานะ ปลาบินได้ อันนี้เผ่าอะไรสัตว์ป่าแมลงนะ เป็นหนอน โอเคผมเอาสัตว์ปีกแล้วกัน เอ่อ เลือกวันเกิดได้ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห โอเค เกิดวันที่ ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบกุมภาพันธ์ เอ้ย วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะฮะ ตามวันเลย ชื่อ ชื่อนกนะ มันเป็นนก อ้าวละ ได้แล้ว <laughs> ได้ละ โอ้ กลับไปไหนเนี่ย โอเค ตะดาม เอาเปิดฉากมาก็สู้เลย เอา นกฮูกนะฮะ เป็นแรได้ มีอยู่ตัวเดียวจะให้เลือกอะไรกัน โอเค มีท่าหนึ่งอยู่ท่าเดียว อ้าว ไม่ใช่ท่าสอง จบ อ่ะผ่าน สำนวนการแปลนี่ แปลได้แปลได้เนี้ยบมากเลยฮะทุยเกมคนไทยทำจะมีแปลอะไรหรอโอ้ tutorial สี่ อ่าฮะทำอาหาร โอเค พี่สาวแว่น โฮโฮโฮบ้าอะไรเนี่ย มีแอปเปิลกับแอปเปิลแล้วก็ อาจจะ อืม โอเค ปั่น โอเค กด spacebar ที่ตรงสีเขียวนะครับผม เอา วุดได้ไงอ่ะ เฟลด้วยอ่ะ โอ้ย เฟล ก็ยังจะผ่านอยู่นะ quest เอออยากสู้มอนแล้ว อ้าวเฮ้ยสาวแว่นน่ารักอ่ะโอ้ยสาวแว่นคนน่ารักเลยอ่ะ เอ้ยได้ลงดันแล้วแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยลงยังไงเนี่ย อ๋อเลือกดันแบบนี้เหรอ โอเค enter เลย ดาวเดียวแล้วกันนะไป เออเจะ เอ้ยมาถึงก็ได้บวกเลยเหรอ จิกเข้าให้โอ้โห ทีเดียวเดี๋ยวหลับ <laughs> พักผ่อนซะเจ้าเบิร์ด ไอ้ทำไมไอ้สองตัวนี้มันยืนโง่เนี่ย สร้างความเสียหายอ่ะโอเคตาย มันจะโดนช็อต ไอ้ยะเจ๋งว่ะ เอาจิกวืดอีก ตีไป อ๋อเวลาเราใช้ skill แล้วมันก็จะเปลี่ยน ตัวนี้มันก็จะหายไปแล้วก็ก็จะกลายเป็น action ใหม่ให้เรา โอเค ทั้งหมด อ๋อการลงดันแบบนี้อ่ะเนี่ย ไฟขึ้นเมื่อกี้มันอะไร มีกล่องด้วย ต้องตีกล่องเองด้วยเหรอเนี่ย นั่นไงต้องตีเองจริงด้วย โอ้โห ทีก็หลับแล้วเนี่ย หลับ แล้วก็จบ ตีเข้าหนึ่ง ชีวิตมันบัดซบไปเปล่า กล่องก็โจมตีได้ด้วย โอ้ย จะเปิดกล่องทำไมมันยากเย็นอย่างนี้เนี่ย อ่ะติดพิษอีก โอ้เจ้าเบิร์ดเจ้านก ชิบหายแล้ว สวนสวน ไปเลย ต่อยเหลือห้าแล้ว เออ จิกไป สี่สามนั่นไง หลับตาเถอะนะ อ่ะหลับหลับ เพิ่มอะไรเนี่ยไอ้กันกันป้องกัน โอ้ย เปิดกล่องยากมาตีมอนอีก อ่าท่าจิกเป็นดันเป็นท่าสวนกลับอีก เอ้ยสวนสวนสวน นั่นแหละ จิกเลย มันจิกเองได้ กลองตบได้ด้วย เอาละใช้ skill เอ่อสุ่มตำรา skill นะ แทน แทนแทน สร้างความพ่นไฟแล้วก็อะไรเนี่ยน้ำแข็ง เฮ้ยนกเรามันต้องเป็นนกก็ต้องธาตุลมดิ เฮ้ยผมผมเอ่อเพิ่งรู้อะไรบางอย่างก็คือระบบ quest ของเกมนี้มันจะ เออมันไม่เหมือนเกมอื่นอะ เกมอื่นมันจะให้เราไปทำแล้วก็จบ quest ใช่ไหมแต่ quest นี้ก็คืออย่างอย่างเนี้ย quest สิบหกต้องการคนที่ปรึกษา เอ่อก็คือ quest quest มันจะให้เรา ค้นหาและส่งเอ่อ bird bird claw คือกรงเล็บนกฮะสามอันให้กับแอชเชอร์แต่ถ้าเราเลือกอีกอันหนึ่งก็คือจะมีเส้นทางให้เราเลือกสองเส้นทางอ่ะ เอออันนี้ก็จะให้บารูททำของที่สวยงามกว่า อ่า รางวัลก็จะแตกต่างกันไปอย่างอันนี้ก็หาของก็จะได้ ได้ของกิน มาให้สัตว์เลี้ยงแต่ข้างล่างไม่ได้ แล้วทำไมผมต้องมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย เออช่างฮะ โอเคครับทำ quest นี่ก็จะเป็น quest ย่อยอีกทีหนึ่งนะฮะ เจ๋งว่ะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม EnmorpH นะ ที่สร้างโดยคนไทย ผมก็ติดตามตั้งแต่ตั้งแต่ไลค์ไม่ถึงร้อย <laughs> นะครับผม ก็เป็นเกมที่ที่ที่สนุกใช้ได้เลยถึงเอ่อ จะมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่อยู่บ้างนะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆ มีเอ่อ เออมีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็ ผมก็จะลงในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ชมครับผม